สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักในตอนที่ สิบหกถึงสิบแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามารับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะน้องชายเห็นซานซานเป็นกังวลเรื่องนางเอกเขาจึงเตือนว่านางเอกกับพี่ชายของเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเรื่องของพวกเขาก็ให้จัดการกันเองแต่เรามีเพื่อนหลายคนรออยู่น้องชายถามซานซานเธอคิดว่าฉันเป็นยังไงด้วยความเมาซานซานก็บอกแค่นายแต่น้องชายขยับเข้าไปไกลๆจากนั้นก็จูบลงไปที่ริมฝีปากของเธอซานซานเองก็ไม่อาจห้ามใจได้ทั้งสองเลยจูบกันอย่างดูดดื่มและมีค่ำคืนที่แสนหวานด้วยกันวันรุ่งขึ้นน้องชายมาถึงเห็นซานซานนั่งอยู่ก็กะว่าจะเข้าไปสวีทแต่โดนเธอดุหาว่าล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานน้องชายพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนซานซานก็แกล้งจำไม่ได้เมื่อคืนเธอดื่มไปเยอะเมื่อเห็นน้องชายทำหน้าเศร้าเลยแกล้งยั่วไม่ใช่ว่าเมื่อคืนไปมั่วกับสาวคนอื่นแล้วคิดว่าเป็นฉันหรอกนะทำเอาน้องชายเริ่มคิดหนักขณะที่นางเอกกำลังนั่งคิดสิ่งที่เธอพูดกับพระเอกหมอตู้ก็โทรมาซึ่งข้างๆหมอตู้ก็มีพระเอกคอยกำกับอยู่และคุยกับนางเอกเรื่องเตรียมตัวพาพ่อไปรักษาที่ต่างประเทศนางเอกรู้ว่าพระเอกเป็นคนสั่งหมอตู้ก็วางสายไปพระเอกจะโทรหาแต่ก็ไม่กล้าวันต่อมาหมอตู้บอกพระเอกว่าพ่อนางเอกมาทำคีโมแล้วจะไปดูหน่อยไหมและแม่ก็เห็นพ่อดูเพลียๆเลยเป็นห่วงเลยให้นางเอกโทรหารุ่นพี่ให้เขาติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่ต่างประเทศอีกทีพระเอกมาได้ยินทุกอย่างพอแม่ออกมาพระเอกก็รีบหลบแต่พยาบาลดันเรียกชื่อจนนางเอกได้ยินทั้งคู่จึงออกมาและมองตากันนางเอกยื่นแอปเปิลพระเอกก็ขอบคุณแต่ผมต้องไปเยี่ยมอาการคนไข้ต่อนางเอกก็เข้าใจด้านน้องชายก็คิดหนักตกลงเรื่องที่เกิดขึ้นเขาเมาแล้วไปมั่วคนอื่นหรือว่าซานซานแกล้งลืมกันแน่แต่พอจำทุกอย่างได้ก็มาบอกกับซานซานว่าเป็นเธอนั่นแหละหลอกเขาทำไมและจะเข้าไปจูบโทษฐานที่หลอกกันได้ซานซานเลยดุคนบ้าจากนั้นก็แกล้งโมโหออกไปขณะที่นางเอกกำลังป้อนเกี๊ยวให้พ่อพยาบาลก็มาตามให้ไปเซ็นเอกสารพ่อผะอืดผะอมจนต้องไปอ้วกในห้องน้ำนางเอกเดินมาได้ยินก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ต้องแกล้งชมว่าพ่อกินเก่งทั้งที่รู้ว่าพ่อเอาไปทิ้งนางเอกเห็นพ่อหลับก็แอบร้องไห้พระเอกเห็นนางเอกหลับก็พยายามเรียกแต่เธอก็ไม่รู้สึกตัวเลยเอามือไปแตะหน้าผากและคอก็รู้ว่านางเอกไม่สบายจึงรีบไปเอายามาให้นางเอกได้ยินเสียงพ่อเรียกหาแม่จนเธอตื่นจึงมาโทรหาแม่พระเอกเอายามาให้แต่เห็นนางเอกคุยโทรศัพท์เขาจึงยืนรอหลังจากนางเอกคุยเสร็จก็บอกด้วยความเป็นห่วงตอนพ่อหลับคุณพักเอาแรงได้นะและกำลังจะเอายาให้แต่นางเอกก็โทรหาแม่ต่อพระเอกก็ยังรอต่อไปนางเอกได้ยินเสียงแม่ดูเพลียๆก็เป็นห่วงเลยบอกพระเอกว่าเธอต้องกลับบ้านไปดูแม่นางเอกเรียกแท็กซี่แล้วขึ้นรถไปพระเอกตามไปก็ไม่ทันจึงรีบขับรถตามไปเขาเห็นนางเอกเดินไปกดกริ่งด้วยความเพลียก็เป็นห่วงเขาไปจับมือเพราะหากแม่เห็นเธอในสภาพแบบนี้จะเป็นห่วงเอาจากนั้นก็อุ้มนางเอกไปห้องเขาเมื่อเห็นเธอหลับจึงเอามือแตะหัวยังห่วงใย ทำให้นางเอกตื่นนางเอกถามถึงแม่พระเอกบอกไม่ต้องห่วงท่านแค่เป็นหวัดพระเอกไม่อยากให้นางเอกคิดมากเขาไม่ได้บอกแม่ว่าเธอป่วยส่วนพ่อเขาสั่งพยาบาลให้ดูแลแล้วนางเอกขอบคุณและคิดจะกลับไปโรงพยาบาลเพราะไม่อยากรบกวนแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้ไปเพราะอาการเธอหนักขั้นสุดเป็นหวัดแถมอ่อนเพลียรุนแรงสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือทานยานางเอกถามที่โรงพยาบาลตอนที่เธอสลึมสลือคุณคือคนที่แตะหน้าผากฉันใช่ไหมพระเอกนิ่งไปและถามถึงรุ่นพี่คุณยุ่งหัวหมุนขนาดนี้ทำไมไม่เรียกเขามาช่วยนางเอกสงสัยทำไมฉันต้องเรียกเขาด้วยเขาไม่ใช่พยาบาลส่วนตัวบ้านฉันแต่รบกวนเขาบ่อยๆได้ยังไงกันพระเอกก็ยังแซะไม่เลิกนั่นสิเขาจะเป็นพยาบาลรับจ้างได้ยังไงล่ะเขาเป็นว่าที่คนในครอบครัวคุณต่างหากพวกคุณสองคนชอบพอกันทำเอานางเอกไม่พอใจใครบอกว่าฉันชอบเขาฉันชอบคนอื่นหรอกพูดจบก็รู้สึกเขินส่วนพระเอกหลังจากให้ทานยาก็แนะนำให้นางเอกนอนหลับพักผ่อนเขาก็ยืนยิ้มด้วยความดีใจหลังรู้ว่าเธอไม่ชอบรุ่นพี่เมื่อเห็นพระเอกออกไปนางเอกก็ถึงกับตบหัวตัวเองที่หลุดปากไปจนได้พระเอกมาเรียกให้นางเอกกินโจ๊กนางเอกบอกอยากนอนต่ออีกแป๊บหนึ่งเขาเลยช่วยประคองให้ลุกขึ้นและป้อนข้าวต้มให้เหมือนเธอเป็นเด็กๆนางเอกบอกไม่อร่อยเลยไม่อยากกินแล้วฉันอยากนอนพระเอกก็ห่มผ้าให้ยังห่วงใยพอพระเอกจะลุกขึ้นออกไปนางเอกกลับจับมือเขาไว้และบอกอย่าไปจากนั้นก็กอดเขาไว้แน่นจนหลับไปพระเอกแม้จะเมื่อยแขนแต่ก็ไม่กล้าดึงแขนออกจนเวลาผ่านไปเขากลัวไข้เธอสูงจึงเช็ดหน้าให้นางเอกรู้สึกตัวเมื่อเห็นพระเอกเมื่อยแขนก็ขอโทษพระเอกเห็นเธอเหงื่อท่วมเลยบอกให้ไปล้างเนื้อล้างตัวส่วนเขาจะลุกไปหยิบเสื้อผ้าให้ทั้งที่ขาเป็นเหน็บเมื่อนางเอกออกไปขยับร่างกายถึงแม้เขาจะเมื่อยแต่ก็ยิ้มยังมีความสุขนางเอกเข้ามาในห้องน้ำก็คิดถึงวันนั้นที่เธอมานอนห้องเขาก็รู้สึกเขินเมื่อได้กลิ่นของพระเอกนางเอกยืนสักพักก็รู้สึกคันๆจนมองหน้าตัวเองในกระจกเธอก็ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นผื่นขึ้นที่หน้าพระเอกเห็นนางเอกวิ่งเข้ามาคลุมโปงก็ตามมาด้วยความเป็นห่วงเขาพยายามขอดูแต่เธอห้ามเขาดูเพราะอายพระเอกเห็นผื่นที่หน้าและแขนก็รู้ว่าเธอคงแพ้ถั่วลิสงเขาจึงขอโทษนางเอกร้องไห้เอามือปิดหน้าตอนนี้หน้าฉันคงดูไม่ได้พระเอกขอให้เธอเชื่อใจเขาและบอกอย่างอ่อนโยนในสายตาผมไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็น่ารักทำเอานางเอกร้องไห้หนักจนเขาตกใจนางเอกบ่นน่ารักแต่ไม่สวยตอนนี้ฉันน่าเกลียดน่ากลัวพระเอกบอกคุณสวยเสมอแล้วคล้อมตัวนางเอกและบอกให้เธอใจเย็นๆแล้วทั้งสองก็มองหน้ากันอย่างหวานซึ้งจนพระเอกต้องรีบลุกขึ้นเพราะกลัวจะห้ามใจตัวเองไม่ได้เขาจึงรีบไปซื้อยาเมื่อซื้อยาเสร็จก็เอามาให้รู้ว่านางเอกคงอายจึงยืนอยู่หน้าประตูแล้วตัดสินใจรวบรวมความกล้าและบอกกับนางเอกผมชอบคุณที่เป็นแบบนี้ผมชอบคุณแต่เมื่อเห็นนางเอกเงียบจึงเข้าไปนางเอกก็ได้หลับไปแล้วเขาจึงห่มผ้าให้และลูบผมให้อย่างเอ็นดูและบอกฝันดีออกมาจากห้องก็มานั่งทำรายงานผลตรวจใบบันทึกการผ่าตัดของพ่อนางเอกวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นมาเห็นหน้าตัวเองดีขึ้นจึงเดินมาหาพระเอกแต่ก็ไม่เจอเจอแต่โน้ตที่เขาเขียนบอกไว้ว่าซุปกระติกใหญ่ของพ่อส่วนกระติกเล็กของเธอและยังมีคำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาตัวที่ต่างประเทศที่เขาหาข้อมูลไว้หวังว่าคุณอ่านแล้วจะเก็บไปคิดนางเอกเอาซุปมาให้พ่อ และเปิดอกคุยกับพ่อแม่เรื่องการรักษาพ่อหลังจากเห็นข้อมูลที่พระเอกรวบรวมมาให้แม่กับพ่อก็ตกลงรักษาที่นี่ต่อเหมือนเดิมเพราะจะไปหาหมอที่ตั้งใจมีความรับผิดชอบแบบพระเอกได้ที่ไหนอีกพระเอกที่มาได้ยินก็ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจพร้อมกับส่งยิ้มให้นางเอกทั้งสองมองกันอย่างเข้าใจวันต่อมานางเอกก็ได้รับข่าวดีเมื่อพระเอกเขาบอกว่าผลคีโมของพ่อออกมาดีกว่าที่คิดทำให้ทุกคนดีใจนางเอกขอบคุณพระเอกพระเอกขอโทษที่ก่อนหน้านี้เขาทำตัวไม่ดีข้อแรกเพราะกดดันในที่ทำงานส่วนข้อสองเพราะเข้าใจผิดคิดว่านางเอกกับรุ่นพี่คบกันนางเอกถามหมายความว่ายังไงพระเอกอึ้งไปและตอบก็หมายความตามนั้นนางเอกกลับมาเข้าห้องน้ำก็ยืนยิ้มยังมีความสุขวันต่อมาจึงมาปรึกษาซานซานว่าจะให้ของขวัญอะไรกับพระเอกเป็นการตอบแทนที่เขาดูแลพ่อเธอเป็นอย่างดีทำให้ซานซานแซวว่านางเอกอยากฟังคนที่ชอบมาสารภาพรักซานซานเลยคิดไอเดียให้นางเอกไปเล่นเพลงให้เขาฟังแล้วนางเอกก็สะพายเชลโลมาที่โรงพยาบาลเมื่อเจอหน้าก็ไม่อ้อมค้อมรีบบอกพระเอกฉันอยากเล่นเพลงให้คุณฟังได้ไหมพระเอกแม้จะงงๆแต่ก็ตกลงให้ขึ้นไปเล่นบนดาดฟ้านางเอกเล่นเพลงที่บอกถึงเรื่องราวระหว่างเขาและเธอพระเอกก็ยืนฟังอย่างตั้งใจนางเอกเล่นจบก็ปรบมือให้พร้อมกับบอกขอบใจและชมว่าเพราะมากนางเอกเห็นพระเอกจ้องเธอและจะพูดบางอย่างเธอจึงรีบห้ามไว้ไม่ให้เขาพูดอะไรฉันแค่อยากเล่นเพลงให้ฟังเพื่อขอบคุณที่ทุ่มเทรักษาพ่อเฉยๆไม่มีความหมายอื่นแอบแฝงพูดจบก็ขอตัวกลับแม้พระเอกจะห้ามเธอก็ไม่ฟังขณะที่นางเอกหลบมานั่งพระเอกก็โทรหาและเห็นเธอพอดีเขาขอไปส่งแต่นางเอกก็บอกไม่ต้องเพราะเขามีงานต้องทำอีกเมื่อเห็นฝนตกพระเอกจึงสะพายเชลโลให้พร้อมกับจับมือนางเอกวิ่งฝ่าสายฝนนางเอกวิ่งไปก็แอบยิ้มไปและมองพระเอกยังมีความสุขมาถึงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็เอาเชลโลให้เธอพร้อมกับบอกนางเอกตากฝนมาถึงบ้านแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆระวังเป็นหวัดด้วยนางเอกลังเลแต่ก็ตัดสินใจถามก่อนหน้านี้คุณเคยส่งคนขึ้นรถไฟใต้ดินมาแล้วกี่คนพระเอกตอบด้วยความซื่อลูกพี่ลูกน้องเพื่อนร่วมงานนางเอกเลยเข้าประเด็นแล้วญาติคนไข้ล่ะพระเอกเริ่มเข้าใจตอบว่างานของหมอไม่รวมส่งญาติคนไข้นางเอกสงสัยถ้าฉันไม่ใช่ญาติคนไข้ฉันเป็นอะไรพระเอกเลยแกล้งได้ยินไม่ถนัดเสียงดังขอฟังอีกทีทำเอานางเอกหน้าเสียบอกไม่ได้อะไรและรีบขอตัวกลับพระเอกห้ามไว้รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นรถจากนั้นก็รีบวิ่งไปกดน้ำอัดลมถึงบ้านอย่าลืมดื่มด้วยนางเอกก็รู้สึกงงๆที่เธออยากได้ไม่ใช่น้ำอัดลมแต่เป็นคำพูดบางอย่างแต่เขาคงไม่ได้คิดเหมือนเธอจึงขอกลับไปด้วยความเศร้าแต่พระเอกกลับยิ้มอย่างดีใจกลับมาก็นั่งคิดหากดื่มน้ำอัดลมหมดขวดเธอคงได้เห็นข้อความที่เขาเขียนบอกไปแต่นางเอกกลับไม่ดื่มเอาไปเก็บไว้วันต่อมาพระเอกมีประชุมที่มหาวิทยาลัยนางเอกหลังประชุมเสร็จหมอเก้าเห็นนางเอกยืนอยู่เลยสงสัยเธอเรียนอยู่คณะดนตรีไม่ใช่หรอแต่ทำไมไม่อยู่หน้าประตูแพทย์รอใครนางเอกตอบเธอกำลังรอพระเอกเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเขาแต่พระเอกมีนัดกินข้าวกับหมอผู้เชี่ยวชาญหมอแว่นเลยลากให้นางเอกไปด้วยกันนางเอกเลยต้องยอมไป นางเอกรู้ว่าพระเอกต้องนั่งใกล้ๆศาสตราจารย์เพราะมีเรื่องคุยกันจึงบอกพระเอกว่าถ้าอยู่เองได้พระเอกเป็นห่วงแต่เดี๋ยวเขาจะให้หมอตู้มานั่งเป็นเพื่อนนะขณะที่นั่งคุยกับศาสตราจารย์พระเอกก็ค่อยส่งยิ้มให้นางเอกอย่างห่วงใยทำให้หมอเการู้สึกไม่ค่อยพอใจแล้วพระเอกก็มีสายเขาเลยขอตัวไปคุยหมอแว่นแนะนำนางเอกกับทุกคนและบอกว่าพ่อของเธอป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารพระเอกเป็นคนทำการผ่าตัดให้ส่วนหมอเกาก็ทำคีโมหัวหน้าออกปากชมว่าพอนางเอกได้เจอกับทีมแพทย์ที่ดีที่สุดของโรงพยาบาลพร้อมกับชมว่าพระเอกกับหมอเกาเป็นสุดยอดคู่หูของโรงพยาบาลเหมือนกิ่งทองใบหยกและอีกไม่นานทั้งคู่ก็จะแต่งงานกันอีกด้วยนางเอกได้ยินอย่างนั้นก็ออกไปนางเอกเดินบ่นด้วยความน้อยใจเป็นไปได้ไหมที่จริงเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็กำลังให้ความหวังกับเธอคิดไปก็ร้องไห้ไปพระเอกกลับมาไม่เห็นนางเอกจึงถามหมอตูหมอตูจึงให้เขาดูในวีแชทพระเอกอ่านวีแชทเสร็จก็หันไปต่อว่าหมอแว่นนางเอกไม่ใช่ญาติคนไข้ธรรมดาเธอเป็นคนที่ผมชอบต่อจากนี้รบกวนคุณให้เกียรติแฟนผมหน่อยแล้วหันไปบอกหัวหน้ากับทุกคนให้เลิกล้อเล่นเรื่องเขากับหมอเกาได้แล้วจากนั้นก็ขอตัวออกไป พระเอกรีบตามมาจับมือนางเอกผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเมื่อเห็นนางเอกไม่ยอมฟังจึงขวางไว้ยังไงวันนี้ผมก็ต้องพูดนางเอกที่กำลังเสียใจก็ไม่อยากฟังฉันอยากกลับบ้านพระเอกขอให้เธอฟังเขาให้จบก่อนที่จริงที่คุณเล่นเพลงให้ฟังเขาก็อยากบอกเพียงแต่นางเอกตะโกนใส่ไม่ต้องพูดฉันไม่อยากฟังคุณพูดแล้วจากนั้นก็ระเบิดความจริงที่อัดอั้นไว้ฉันรู้ว่าฉันคิดมากไปเองทั้งหมดเป็นปัญหาของฉันฉันคิดว่าคุณปฏิบัติกับฉันต่างจากคนอื่นแต่คุณถึงขั้นจะแต่งงานกันแล้วคุณมาปั่นหัวฉันทำไมฉันรู้ว่าคุณกับหมอเกาเหมาะสมกันมากกว่าแต่ทำไมไม่รีบบอกเมื่อพระเอกรู้ว่าเธอคิดแบบเดียวกับเขาพระเอกจึงดึงตัวเธอมากอดไว้แล้วให้เธอฟังเสียงหัวใจตอนนี้หัวใจผมเต้นแรงมากเพราะคุณพระเอกเอาสร้อยข้อมือที่ตั้งใจจะรอให้เธอตอบตกลงจากนั้นก็ใส่ให้นางเอกและบอกนี่เป็นของที่ย่าเขาให้ไว้ท่านได้มาจากปู่นางเอกถามอันนี้คือของแทนใจหรอพระเอกพยักหน้าแล้วพระเอกก็พูดอย่างเป็นทางการผมชอบคุณอยากขอให้คุณมาเป็นแฟนผมแล้วคุณล่ะเล่นเอานางเอกยืนยิ้มทั้งน้ำตาฉันเองก็ชอบคุณพระเอกแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนางเอกจึงตะโกนบอกฉันเองก็ชอบคุณแล้วทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้กันอย่างแสนหวานพระเอกดึงเธอมากอดนางเอกก็กอดเขาและตีเขาด้วยความเขินนางเอกกังวลตอนนี้เธอร้องไห้ไม่สวยแล้วใช่ไหมพระเอกจับหัวและชมว่าสวยสุดๆจากนั้นก็ชวนนางเอกกลับบ้านเมื่อถึงห้องนางเอกก็ล้มตัวลงนอนด้วยความดีใจจนพระเอกส่งวีแชทมาถามว่าคุณคงยังไม่ได้ดื่มน้ำอัดลมที่ผมให้แน่นางเอกจึงเอาน้ำมาดื่มเมื่อเห็นข้อความที่พระเอกเขียนว่าผมชอบคุณแล้วคุณล่ะทำเอานางเอกดีใจดื่มน้ำอัดลมซะหมดแล้วก็เขียนบอกฉันเองก็ชอบคุณเหมือนกันจากนั้นก็ส่งให้พระเอกพระเอกอ่านก็นั่งยิ้มหน้าบานเช้ามาพระเอกก็ส่งวีแชทให้นางเอกมาหาที่ระเบียงเธอจึงรีบเช็คผมแล้วออกไป เธอเห็นพระเอกยืนอยู่พระเอกโทรถามตื่นเช้าไม่เรียนหรอนางเอกเราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเลยตื่นจากฝันดีเธอฝันว่าพระเอกจะจูจุ๊บเธอแต่พอพระเอกถามก็บอกว่าลืมไปแล้วพระเอกแซวลืมจริงๆหรองั้นก็รีบไปเรียนอรุณสวัสดิ์ครับแฟนของผมทำเอานางเอกเขินจนหน้าแดงและพูดอรุณสวัสดิ์ค่ะแฟนของฉันหลังคุยกันเสร็จพระเอกก็ขับรถไปทำงานอย่างมีความสุขนางเอกก็ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินจนมาถึงมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขเช่นกันนางเอกคุยแชทกับพระเอกเยอะจนเพื่อนๆของเธอรู้ว่าเธอมีแฟนแล้วนางเอกเลยเล่าให้ซานซาและเพื่อนฟังว่าแฟนของเธอคือหมอกู้เหวยทำเอาเพื่อนๆแซวว่านางเอกกับพระเอกไปถึงขั้นไหนกันแล้วนางเอกกลัวเสียฟอร์มเลยบอกจูบก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วแล้วนางเอกก็ชวนพระเอกไปดูหนังเมื่อถึงเวลานั้นก็มายืนรอหน้าโรงหนังส่วนพระเอกก็ยังคงติดเคสผ่าตัดอยู่นางเอกนั่งรอจนหนังเลิกหลังผ่าตัดพระเอกก็รีบมาเขาเห็นนางเอกนั่งรอจึงเดินไปเรียกและขอโทษที่มาช้านางเอกถามทำไมมาช้าหนังจบไปแล้วพระเอกขอโทษเขามีเคสผ่าตัดไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้และจะไปซื้อตั๋วรอบถัดไปนางเอกบอกไม่ต้องนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วและหากเธอกลับช้ากว่านี้มีหวังระเบิดลงทั้งบ้านพระเอกจึงดึงเธอมากอดและขอโทษนางเอกบ่นตอนนี้ฉันสัมผัสได้แล้วเป็นแฟนกับหมอก็คือพร้อมที่จะตามหาคนหายได้ตลอดเวลาจากนั้นก็จูงมือพระเอกกลับบ้านแต่ก็ไม่วายพาพระเอกไปอวดกับพนักงานว่าคนนี้เป็นแฟนของเธอพระเอกถามคุณรู้สึกว่าผมหล่อมากเลยใช่ไหมนางเอกตอบคุณเป็นคนหล่ออันดับหนึ่งในจักรวาลพระเอกจึงยิ้มงั้นผมจะอนุญาตให้คุณมองผมให้พอนางเอกจึงถามบ้างคุณคิดว่าฉันหน้าตาสวยไหมแต่โดนพระเอกแกล้งขอคิดดูหน่อยได้ไหมทำเอานางเอกงอนเรื่องนี้ต้องคิดนานขนาดนั้นเลยหรอพระเอกได้หยอดหวานเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่ว่ายังไงคุณก็น่ารักขณะที่พระเอกขับรถก็มัวแต่มองนางเอกจนมองไม่เห็นรถตัดหน้าจึงรีบเบรกจนนางเอกหัวชนกับโทรศัพท์พระเอกจึงรีบจอดและจับดูหน้าผากอย่างห่วงใยและบ่นว่าเธอเป็นเด็กน้อยทำให้นางเอกงอนฉันไม่ใช่เด็กน้อยสักหน่อยฉันเป็นผู้หญิงที่โตแล้วพระเอกเห็นนางเอกงอนจึงชวนนางเอกไปเที่ยวด้วยกันวันเสาร์อาทิตย์นี้แม้จะงอนแต่พอเขาชวนไปเที่ยวก็รีบลุกขึ้นไปดูเสื้อผ้าทันทีวันต่อมานางเอกก็โดนเพื่อนๆแซวในโรงหนังที่มืดสนิทไม่ได้มีเรื่องโรแมนติกอะไรเลยหรอทำเอานางเอกทำหน้าเซ็งอย่าหวังแต่เรื่องโรแมนติกเลยหนังยังไม่ดูด้วยซ้ำเขามีผ่าตัดแต่เสาร์อาทิตย์นี้เขาจะพาฉันไปเดทซานซานและเพื่อนจึงวางแผนและขอไปด้วยเมื่อถึงวันนัดนางเอกก็ลุกขึ้นแต่งหน้าทาปากและแต่งตัวจัดเต็มเล่นเอาพระเอกกับทุกคนถึงกับตะลึงในความเปรี้ยวของเธอนางเอกใส่ส้นสูงลงบันไดจนเกือบร่วงพระเอกตกใจจะเข้าไปช่วยนางเอกบอกฉันไม่เป็นไรฉันเดินเองได้จากนั้นก็ค่อยๆเดินมาหาพระเอกพระเอกชมวันนี้คุณสวยเป็นพิเศษพระเอกเห็นทุกคนมองจึงเข้าไปจับคอเสื้อให้สูงขึ้นแบบนี้ก็ perfect แล้วนางเอกเห็นอึ้นสีกับเพื่อนสวีทกันมากเลยเอามือไปใกล้ๆพระเอกแต่เขากลับยกไปจับพวงมาลัยซะงั้นเมื่อแผนนี้ไม่สำเร็จนางเอกจึงค่อยๆเอาเสื้อลงกะว่าจะอ่อยสักหน่อยแต่พระเอกกลับดึงขึ้นแล้วเอื้อมมือไปจับนางเอกนางเอกดีใจรีบหวานโชว์อึ้นสีบ้างทำเอาพระเอกยิ้มในความมุ้งมิ้งของเธอ เมื่อมาถึงนางเอกก็เดินจนเกือบเท้าพลิกเพราะเธอเดินไม่ถนัดนางเอกสงสัยทำไมพระเอกพาเธอมาเที่ยวเมืองโบราณพระเอกเลยตอบเขาเคยเห็นใน moment ของคุณที่โพสต์ story ไว้นางเอกส่งซิกบอกซานซานว่าอยากอยู่กับพระเอกสองคนพระเอกชวนนางเอกมาชมสถานที่นางเอกเดินไปรองเท้าก็พลิกไปจนพระเอกสงสารให้นางเอกนั่งรอตรงนี้เขาจะไปซื้ออะไรหน่อยพระเอกเอารองเท้ามาให้นางเอกเปลี่ยนซานซานเห็นรองเท้าพระเอกเลยแซวว่ารสนิยมด้านความงามของเขาเป็นสไตล์พื้นบ้านมากๆไม่เข้ากับนางเอกแต่นางเอกก็ชมว่าน่ารักฉันชอบมากแต่รองเท้าของฉันตอนนี้ใส่สบายมากพระเอกห่วงว่านางเอกใส่ส้นสูงนานจะเจ็บเท้าแต่นางเอกก็กลัวเสียฟอร์มเลยบอกว่าไม่เจ็บสักนิดรู้สึกสบายมากๆให้เดินก็ได้กระโดดก็ยังได้เลยพระเอกไม่อยากขัดใจงั้นก็รอตอนที่คุณอยากเปลี่ยนก็บอกได้ตลอดเวลาแล้วขอตัวไปหาน้องชายและเพื่อนๆก็มาถ่ายรูปคู่สวีทหวานกันน้องชายเห็นคนอื่นถ่ายก็อยากถ่ายรูปคู่สวีทกับซานซานบ้างนายถ่ายรูปให้ซานซานเสร็จก็โดนซานซานจับให้ถ่ายรูปกับพระเอกแต่พระเอกกลับเอามือกอดอกจนซานซานขัดใจเข้าไปจัดท่าให้ให้ทั้งสองใกล้กันมากขึ้นยิ้มให้ดูมีความสุขอีกนิดนึงนายจึงได้ถ่ายรูปหวานแหววกับพระเอกแล้วทุกคนก็มานั่งกินบะหมี่ที่นี่ก็มีบะหมี่คู่รักเป็น signature กินบะหมี่เส้นเดียวกันคือให้คู่รักสองคนต่างคนต่างกินพร้อมกันพอกินมาถึงตรงกลางก็หมดพอดีคู่รักที่เคยกินเส้นบะหมี่ที่นี่ส่วนใหญ่ได้อยู่ด้วยกันแล้วไม่แยกจากกันแต่งงานกันหมดเลยทุกคนเลยอยากกินแล้วรีบสั่งทันทีก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบหกถึงสิบแปด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ